ขึ้นบันได สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมา ร้านไอติมที่ เล็กและดูใหญ่ด้วยนะคะ
น่ารักด้วยหรือเปล่าครับ
น่ารักด้วย
โอเคแมนนี่นำพาไปเลย
ว้าว ร้านไอศกรีม
ร้านไอศครีมโอ้สวยมากๆเลยนะครับดูสิไอศครีมเต็มไปหมดเลย อันนี้แมนนี่ดูอันนี้สิแมนนี่เข้าไปโพสท่าหน่อยครับ ว้าวนั่นมีสายอะไรร่วงมานะครับ maniboy โอ้เพื่อนๆดูสิครับดู ไอติมเต็มไปหมดเลย
ระวังนะครับ อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อร่อยเลย โดนัทก็มีนะพี่บอย
กินโดนัท ระวังตกนะครับ อันนี้เป็นอะไรอะ maniboy สีฟ้าเนี้ย เป็นคัพเค้ก อันนี้เป็นอมยิ้ม แมนนี่ชอบใหญ่เลยเพื่อนๆลองมากันได้นะครับที่นี่อยู่ที่ ถนนเส้นพัทยานะครับ หาใน เดี๋ยวเราจะ แปะชื่อไว้ให้ว่าที่นี่ชื่ออะไรนะคะ
โอ้แตงโมก็มี
แตงโม เอามานี่ลองขึ้นบันไดไปครับ
ขึ้นบันได
โอ้เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับ น่ารักมากๆเลยครับที่นี่
เพื่อนๆก็ลงไปไลเดอร์นะครับ
แมนนี่กล้าเหรอร้อนนะ
แต่ต้องกล้าดิ
กล้าเหรอให้พี่นางมารับไหม
ว้าวว้าวว้าว
แมนนี่จะไปสไลเดอร์แล้วครับ1 2 3
One, two, three.
ทำไมไม่ลงไป แมนนี่มาเช็ดมือครับ แมนนี่พูดกับเพื่อนๆหน่อยสิครับ
ชอบมาก ขนมแคนดี้
วันนี้ใส่หมวก ssuperteam มาด้วยอากาศร้อนไหมครับ
ร้อน
ร้อนมาก <laughs> ว้า โอ้ แต่อากาศจะร้อนไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็สวยมากเหมือนกัน ไม่อยากนะ
ตามขึ้นมาดิเพื่อนๆ
ตามขึ้นมาครับเอาขึ้นไปเลยครับ
จะรออะไรอยู่ล่ะขึ้นมาเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
มีที่นั่งยักษ์ด้วย
ที่นั่งอยาก
เดี๋ยววันนี้แมนนี่จะพาเพื่อนๆไปกินมิลเชคกันนะคะ
โอเค ไปเลยครับ นี่นะครับตรงนี้คือร้านมิลเชคเป็น milk bar นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนี่นะคะร้านก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นเมนูนะคะ แมนนี่อยากทานอะไรอะครับ นี่เมนู มี milk สตรอเบอรี่สมูทตี้ milk สตรอเบอรี่ mango milk วานิลา mango milk mango สตรอเบอรี่ นั้นรับเป็น milk สตรอเบอรี่อ๋อ
ค่ะกำลังจะบอกพอดีเลยค่ะลูกค้าหมด
อ๋อหมดอ่ะโอเคนั้น
เหลือแต่มะม่วงค่ะลูกค้าตอนนี้
ก็เป็น milk mango smoothie แล้วกันค่ะ จัดฮะ
การกินขนมต้องล้างมือแอลกอฮอล์ก่อน
เก่งมากๆอ่ะบีบเลยครับบีบได้ไหมอ่ะบีบให้ นี่มาแล้วนะคะเค้กสตรอเบอรี่กับสมูทตี้ mango นะคะเดี๋ยวแม่นี่ขอตัวไปกินก่อนนะ
โอเค กลิ่นหอมจังเลย
อ๋อเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยมีทั้งเค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็ สมูทตี้ mango บอกเพื่อนๆเลยว่าอย่าลืม
กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กระทืบไลค์ด้วย
<laughs> โอเคไม่ได้เป็นเด็กห้ามพูดคำนี้นะครับโอเค บ๊ายบายแม่นี่บ๊ายบาย